เสียงดีเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องดูแลด้วยไหมฮะ
ครับ อันนี้คล้ายๆพี่ได้มีโอกาสร้องเพลงต่อเนื่องอะ
อืม
อยู่บ้านก็ต่อเพลงบ้างฟังเพลงสากลบ้างร้องให้เป็นอย่างเขา พยายามทำเสียงนู่นเสียงนี้อย่างที่นักร้องอะ
และในเรื่องของปอดล่ะการออกกำลังกายอย่าง
ออกกำลังกายมี
โอ้
เงี้ยครับ
วิ่งมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่าครั้งสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่าปอดแย่ไปเพราะว่าพี่พี่ติดโควิดสองครั้งนะ
ครับ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยที่ที่อัลฟา
ค่ะ
นั่นนะลงปอด
ครับ
แต่พอพอหายออกมาแล้วก็ต้องมาฟื้นดูแล ฝึกหายใจอะไรต่างๆเนี่ยอีกเป็นเดือนกว่าไอ้ไอ้ฝ้าที่อยู่ในปอดอะ
หู
ถึงจะดีขึ้น
ถึงจะดีขึ้นพี่อยู่เป็นเดือนนะโรงพยาบาลอะ
อ๋อ เหรอคะ
อืม
คือมันไอด้วยใช่ไหมคะหรือว่าจะมีไอด้วย
ครับไอด้วยแล้วมันลงปอดอะที่มันแย่สุด
และเอฟเฟกต์ในช่วงแรกที่ที่เรารู้สึกเลยอะว่ามันไม่เหมือนเดิมคือยังไงบ้างครับ
ออกมาจากโรงพยาบาลอะมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเดินยังเซเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนเรานอนอยู่แล้วก็เดินเดินนิดๆหน่อยๆอะ
อืม นอนตลอด
ครับ
ในห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็มาปรับตัวไปเรื่อยๆแล้วก็เรารู้เราเสียงเรารู้สึกจะแย่นะอะไรนะก็พยายามฝึก
ครับ ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง
ฝึกหายใจ พี่ว่ามันคงไม่ได้อาจจะเป็นเพราะอายุด้วยนะ <laughs> อย่าไปโทษโควิดเลย
ครับ
เพราะว่าอายุก็ค่อนข้าง
ปอดเธอเล็กกว่าพี่ปั่นอีกเธอเห็นไหมตอนพี่ปั่นร้องเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องเอ่ยคำไม่อยู่นี่แล้ว
ใช่ คือมาอยู่นี่แล้วเสียงยังออกของผมเนี่ยมาอยู่นี่จะทิ่มเข้าแกนสมองแล้วมันยังไม่มา
ใช่ ก็อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้คือพี่ปั่นอาจจะคอยดูแลรักษาตัวเองอยู่สม่ำเสมอเพราะว่างานก็ยังมีต่อเนื่อง
ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญพอได้เจอแฟนเพลงเนี้ยเวลาเขาเจอเราเขาก็คาดหวังอยู่แล้วว่า
อืม
อยากจะฟังเพลงนั้นเพลงนี้จะต้องมีจัดให้ตลอดซึ่งจริงๆพี่ปั่นจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ตั้งแต่สองปีที่แล้วด้วย
อืม
ใช่ก็เพราะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
โควิดทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมา
ไม่ได้มีคอนเสิร์ต
อืม
มันไม่ใช่พี่คนเดียวนะทุกอาชีพเลย
ครับ
ก็โดนหมดอ่ะ
แต่ก็ไม่ย่อท้อยังไงก็ต้องจัดคอนเสิร์ตนะเพราะแฟนๆรอคอย
อ๋อแน่นอนแน่ <laughs> ใช่ใช่
อืม
แฟนๆรอคอยคอนเสิร์ตนี้
คอนเสิร์ตพี่ย้ายมาตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาเอ่อ
ปีไหนคะ
หกสาม
ก็โควิดสิบเก้าอ่ะมาเล่นงานอะตอนนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ตอนนี้กลับมาแล้วคอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่า
ครับ
ใช้ชื่อเดิมเลยสามสิบหกปีปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
อ่าชัดๆเลย
ที่จริงน่าจะเปลี่ยนเป็นสามสิบแปดและสามสิบเก้า
ใช่เพราะว่าสองปีแล้วก็นับต้องนับมาด้วย
ถูกต้อง ถูกแต่ไม่นับแล้ว
ครับ เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนสถานที่เล่นตอนแรกจะจัดที่ศูนย์วัฒนธรรมตอนนี้ย้ายมาที่
ค่ะ
บี ซี ซี Hall
ครับ
ที่เซ็นทรัลพลาซ่า
อ่
ฮะ
ชั้นห้า
า
ความพิเศษในคอนเสิร์ตนี้มีอะไรบ้างครับพี่บอล
ความพิเศษก็คงจะเป็นเป็นเพลงที่อะเพลงที่พี่ที่ที่มีชื่อเสียงและสร้างชื่อเสียงให้เราแล้วก็คิดว่าคนรู้จักจริงๆอาจจะไม่พิเศษสำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับพี่มันพิเศษมากเพราะพี่ไม่เคยมีไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตใหญ่
คือ
ไม่แต่ก็ไม่รู้สึกว่าพี่ปั่นหายไปจากคอนเสิร์ตใหญ่เลยเนาะ
คือก็อาจจะมีต่อแต่ต่อแต่ไป
อืม
ไปจอยกับคนเขาอะแต่ตอนนี้มันเป็นของเป็นเรื่องราวของเราจริง
เดียวเดียวละ
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว
อืม
ก็เลยถือว่าอันเนี้ยมันเป็น
เลย
มันอะไรพิเศษสำหรับพี่แล้วก็คนดูซึ่งติดตามพี่มาหลายปีแล้ว ถ้ามาดูก็คงจะเออนึกถึงกันคิดถึงกัน
หายคิดถึงเนาะอ๋อ
ผมว่าแค่พี่ปั่นมีคอนเสิร์ตก็พิเศษมากแล้ว
ใช่
ครับ
เพราะว่าเสียงพี่ปั่นคือเป็นเสียงที่เขาเรียกว่ายังอยู่ในหูยังอยู่ในใจเราเสมอเลยอะ
แล้ว เราเราเชื่อว่าเพลงมันเชื่อมยุคนะคือเราอะรุ่นเราอะร้องได้
เออ ลองได้
ร้องได้คือไปคอนเสิร์ตเอาเฮฮาแล้วเอาสามารถแบบพาแม่พาพ่อไปไปด้วยกันสนุกด้วยกันได้ถูกป่ะ
ใช่
อืม
จอยๆกันได้
ครับ
คอนเสิร์ตนี้ถามนิดเดียวมีแขกรับเชิญไหม
มีมีแต่ว่าอ่ะ
ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะ
บอกว่า บอกให้คนละกันน้องโบสุนิตา
โอ้
ว้าว
อ่า
สุด
นี่คนนี้ก็สุดนะ
เอ่อ คนนี้เนี่ยพิเศษเพราะว่าเคยเคยทำงานกับพี่
ค่ะ
ก็ร้องเพลงพี่แล้วเคยคอรัสอะไรให้กัน
อื
ครับ
ม
มีพี่โบมีมีบอกมีบอก
อ่าแล้วมีคนอื่นอีกอุบอิบ
ไม่บอกบอกแค่คนเดียวก่อน เรารอไปดูกันเองดีกว่า
เอาว่าเอาว่าไม่คาดคิดหรอกเพราะว่า คนคนส่วนใหญ่จะคาดว่าเอ้ยเราสนิทกับคนนู้นนู้นนี่แล้วก็เรื่องไม่ใช่
อืม และละครยังรับอยู่ไหมครับช่วงนี้
อู้ใครจ้างก็รับสิ
นี่
ไอ้ไอ้เรื่องนี้มันต้องเขาจ้างก่อนนะ
มันมีบทอะไรก็ลองถามพี่ปั่นดูซิว่า
เออโยนโยนมาแล้วกัน
ไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมาเจอกันที่หน้าจอช่องวันก็ได้ใครจะ
เออแบบ พี่ปั่นอยากเล่นไหม อ่
ไอ้
ไปรู้ใครจะไปรู้แต่ที่แน่ๆ
าใครจะรู้ แต่ว่า ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคอนเสิร์ตใหญ่และเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่ปั่นนี่แหละค่ะให้พี่ปั่นฝากหน่อยค่ะว่าคอนเสิร์ตจะมีวันไหนย้ำอีกสักทีนึงแล้วก็จำหน่ายบัตรที่ไหนคะ
ครับ คอนเสิร์ตพี่จะมีในวันที่ สิบเจ็ด ธันวานี้ที่ บี ซี ซี Hall นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยแหละ
ครับ
ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket นะครับแล้วก็ซื้อได้ที่ ไลน์ at Crushy Record ครับ
ครับผมมาไปดูกันได้นะผมว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ตัวผมเองเด็กรุ่นใหม่ก็ยังอยากดู
ครับผม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรายังเห็นผลงานพี่ปั่นอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นละครและผลงานเพลงอย่างดึกดำบรรพ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้จักเพลงของพี่ปั่นด้วย
ใช่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี